สวัสดีครับ ทางเรา AKNANCE ขอแนะนำระบบใหม่ ฝากถอนออโต้เพียง ห้า วินาที สำหรับ AKNANCE คุณสามารถสมัครสมาชิกผ่านหน้าเว็บไซต์ของเราด้วยตนเองง่ายๆ เพียงแค่คลิกคำว่าสมัครสมาชิก ใส่เบอร์มือถือของคุณ รอรับรหัส โอ ที พี หก หลัก ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ข้อความ เมื่อเข้ามาหน้านี้ให้คุณตั้ง password รหัสผ่าน ส่วน ไอ ดี User ของคุณก็คือเบอร์มือถือ เลือกธนาคารของคุณเพื่อทำรายการฝากและถอน กรอกชื่อและเลขบัญชีให้ตรงกับข้อมูลของคุณ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเข้าไปเล่นหน้าเว็บไซต์ของเราได้แล้วครับ เมื่อเข้าไปถึงหน้าเว็บไซต์จะเห็นได้ว่าทางเราได้รองรับค่ายกีฬา สอง ค่ายดัง คือ s b o b e t และ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง มีคาสิโนอีก ห้า ค่ายดัง ทั้ง เอส เอ Gaming ดับเบิลยู เอ็ม Casino Sexy Baccarat และค่ายเกม ห้า เกมดัง รวมแล้วมากกว่า สองร้อย เกมในหน้าเว็บไซต์เดียว ลูกค้าสามารถเล่นเกมไหนก็ได้ภายในเว็บไซต์ของเรา โดยที่ไม่ต้องโยกเงิน หากใครต้องการสมัครหรือสอบถามเพิ่มเติมใดๆ ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท เอ เค แนน ทางเรามีแอดมินคอยให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม